ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของยาหม่อง ซึ่งหลายคนคงรู้จักกันดีในเรื่องของยาหม่อง ต้นกำเนิดของยาหม่องเกิดขึ้นจากสองพี่น้องตระกูลเอาบุญ ได้แก่เอาบุญห่อ ซึ่งแปลว่าเสือ และเอาบุญพา แปลว่าสิงห์ สองพี่น้องลูกชายของเอาชูกิน แพทย์แผนโบราณหรือสินแส ชาวเมืองเอหมึง มณฑลฮกเกี้ยน ที่อพยพไปทำมาหากิน โดยเปิดร้านรักษาคนไข้อยู่ที่กรุงย่างกุ้งประเทศพม่า หนุ่มน้อยทั้งคู่เกิดในประเทศพม่า โดยเข้าศึกษาในโรงเรียนของคนอังกฤษที่อยู่ในพม่า เมื่อบิดาของทั้งคู่เสียชีวิต สองพี่น้องได้ทำการเริ่มต้นธุรกิจของตนเอง โดยการตั้งเหาปาครุปผสมผสานวิทยาการสมัยใหม่จากทางตะวันตก กับวิชาความรู้ทางแพทย์แผนโบราณที่ได้สืบทอดจากบิดา โดยการผลิตยาหม่องตาเสือ ซึ่งมีความหมายตามชื่อของทั้งคู่ออกมาจำหน่าย กิจการของทั้งคู่ประสบความสำเร็จ ยาหม่องตราเสือได้รับความนิยมไม่เฉพาะแต่ในประเทศพม่า แต่ยังได้ถูกส่งมาขายในประเทศใกล้เคียง มาเล สิงคโปร์ และประเทศไทย ทั้งคู่อายุยังไม่ถึง สี่สิบ ปี ได้รับการยอมรับว่าเป็นคนจีนที่ร่ำรวยที่สุดในกรุงย่างกุ้ง และผลพวงจากการที่ยาหม่องผลิตจากประเทศพม่า ดังนั้นคนไทยจึงเรียกยาที่นำเข้านี้ว่า ยาหม่อง ยาหม่องไม่ใช่เรื่องยากที่สามารถผลิตใช้เองภายในครัวเรือน และสามารถเป็นโอท็อปได้อีกด้วย และในปัจจุบันก็มีความนิยมยาหม่องน้ำเป็นอันมาก โดยใส่ในบรรจุภัณฑ์หลากหลายชนิด สรรพคุณของยาหม่องน้ำ ยาหม่องน้ำใช้ดมแก้หวัด บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ เมารถ เมาเรือ บรรเทาอาการปวดบวมจากแมลงสัตว์กัดต่อย แก้ปวดเมื่อย เคล็ดขัดยอก และช่วยให้มีกลิ่นหอมชื่นใจอีกด้วย ส่วนประกอบสำคัญของยาหม่องน้ำก็คือ พิมเสน การบูน เมนทอน น้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัส สารแต่งกลิ่นต่างๆ เช่นน้ำหอม สารลดความเข้มข้น เช่นน้ำมันแก้ว โดยพิมเสนจะมีคุณสมบัติในการขับเหงื่อ ขับเสมหะ กระตุ้นการหายใจ กระตุ้นสมอง บำรุงหัวใจ ระงับการกระวนกระวาย และทำให้ง่วงซึม การบูรบำรุงธาตุขับเสมหะขับลมแก้จุกเสียดแน่นเฟ้อแก้ปวดท้องท้องร่วงและขับเหงื่อ เมนทอลลดอาการเมื่อยฆ่าเชื้อและเป็นยาขับลมทำให้เย็นสดชื่น ส่วนน้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัสรักษาระบบทางเดินหายใจป้องกันไวรัสและแบคทีเรีย รักษาอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อ พิมเสนมีลักษณะเป็นเกล็ดสีขาวซึ่งมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Borneo Camphor พิมเสนมีกลิ่นหอมแพทย์แผนโบราณใช้เป็นยาขับเหงื่อขับเสมหะกระตุ้นหายใจกระตุ้นสมองลดความกระวนกระวายทำให้ง่วงซึม การบูร การบูรหรือแคมเฟอร์มีลักษณะเป็นเกล็ดกลมๆขนาดเล็กเป็นสีขาวแห้งใช้ผสมในยาน้ำมีสรรพคุณบำรุงธาตุขับเสมหะขับลมแก้จุกเสียดแน่นเฟ้อปวดท้องขับเหงื่อผสมในยาหม่องแก้เคล็ดช้ำบวมขัดยอกพิษแมลงสัตว์กัดต่อยและผิวหนังเรื้อรังแต่ไม่ควรนำไปใส่ในรถเนื่องจากจะทำให้ง่วงนอน เมนทอลมีลักษณะเป็นผลึกสีขาวเมนทอลเป็นสารสกัดจากน้ำมันสะระแหน่หรือ peppermint oil เป็นยาภายนอกเกี่ยวกับการลดอาการเมื่อยฆ่าเชื้อและเป็นยาขับลม เมนทอลจะถูกผสมในยาหม่องแชมพูแป้งเย็นยาสีฟันหรือแม้แต่ลูกอมหมากฝรั่งที่ให้ความเย็นซาบซ่าแก่เรา น้ำมันยูคาลิปตัส น้ำมันยูคาลิปตัสมีประโยชน์ในเชิงการรักษาการแพทย์ทางเลือกหลายอย่างและมีผลในการป้องกันแมลงอีกด้วยนอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของระบบหายใจทำให้หายใจปลอดโปร่งจึงมักนำมาใช้ในการผลิตยาดมยาหม่องประโยชน์ของยูคาลิปตัสก็คือช่วยรักษาระบบหายใจช่วยรักษาป้องกันไวรัสและแบคทีเรียป้องกันยุงและรักษาอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อ น้ำมันแก้วน้ำมันแก้วใช้เป็นสาร carrier oil ซึ่งทำให้สารเคมีเจือจางลง และมีคุณสมบัติทำให้ผิวชุ่มชื้น ในการผลิตยาหม่องน้ำทำได้ง่ายๆก็คือนำเมนทอลสองส่วน พิมเสนหนึ่งส่วน การบูรหนึ่งส่วน และน้ำมันยูคาลิปตัสหนึ่งส่วน นำพิมเสนการบูรและผลึกเมนทอลใส่ในขวดแก้วตามอัตราส่วนปิดฝาให้สนิทเขย่าขวดให้สารทั้งสามผสมเป็นเนื้อเดียวกันซึ่งเมื่อทำปฏิกิริยาแล้วก็จะกลายเป็นน้ำใสๆ เติมน้ำมันยูคาลิปตัสตามขนาดที่ตวงเอาไว้เขย่าให้เข้ากันอีก
Before another teardrop starts, you'd better run from me, go. I love you so.
เติมน้ำมันแก้วในสัดส่วนเท่ากับน้ำมันยูคาลิปตัสเขย่าให้เข้ากัน หากเข้มข้นเกินไปให้เติมน้ำมันแก้วลงไป
From me go. Oh, baby.
จากนั้นนำผลิตภัณฑ์ที่ได้ไปใส่บรรจุภัณฑ์ โดยอาจจะใส่ในขวดพลาสติกดม นำเอาสำลีใส่ลงไปในขวด แล้วเทยาหม่องน้ำลงไป หรืออาจจะใช้เป็นขวดลูกกลิ้ง ซึ่งมีขนาด สองซีซี สามซีซี และ ห้าซีซี จะเห็นได้ว่าการผลิตยาหม่องน้ำไม่ใช่ยากอย่างที่คิด สามารถผลิตได้ในครัวเรือน และในการสั่งซื้อ สั่งซื้อได้จากร้านเคมีภัณฑ์ทั่วๆไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับโอท็อปยาหม่องน้ำ